โอเคครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเมฆเกมเมอร์นะครับผม วันนี้ผมมีข่าวจะมาบอกด้วย มีตัวละครใหม่สองตัว ที่คิดว่าน่าจะเอาลงทีมใน อนาคต หนึ่ง จินัท เห็นหน้าจีนัทเป็น สอง โซนิก ก็ ซูมอยู่ดีๆก็ได้จีนัทแล้วก็โซนิกก็ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมรับเศษ ผมก็ได้ครบแล้ว ซึ่งต้องปั้นก่อน คือ ตอนนี้พลังมันยังน้อยต้องปั้นก่อน แล้วเดี๋ยวพวก อุปกรณ์เสื้ออะไรต่างๆ ชุดอะ เดี๋ยวผมจะถอดมาจากตัวที่ อยู่ในทีมปัจจุบันที่ผมจะ ใส่ตัวนี้ไปแทน หนึ่งครั้งโอเค ปั้น เรียบร้อย ตอนนี้จีนัทก็กรอบฟ้าบวกสามเรียบร้อยแล้ว อืม อืมกินไป กินไปเอออย่างนั้น ส่วนโซนิกก็ อย่างที่เห็น กรอบฟ้าบวกหนึ่ง อันนี้ก็ทำไปเมื่อเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา มาอัพไอ้พวกกินนัดพวกนี้ก่อน ตัวพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เอาลงทีม แน่นอน ในอนาคตโดยเฉพาะโซนิกเพราะว่ามันเป็น เอส เอส อาร์ เชิญกัน โอเค ผู้รุกรานทะเลลึก เอามาทำไม กลับมา รับของไปก่อน จดหมาย เดี๋ยวเหรียญมา โอเคครับผม ก็อัพไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะต้องปั้นอีกนานเลยแหละ
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
คิดว่าจินัทน่าจะเอามาแทน จิโนต
俺は
แล้วก็โซนิกน่าจะมาแทนลิปคิง แต่ก็ไม่แน่ดูก่อน มีอะไร อ๋อ โอเค ตรงนี้ด้วยหน้ากากหวาน โอเค นี้จะไปเข้า งานประลอง ผมพลังเก้าหมื่น เธอสู้คนพลังหกหมื่นนะ อะไรเนี่ย ไม่เสียยี่สิบเพชรไม่เป็นไร เอาวัคซีนแมน จะเปิดตัวเดียว ตอนนี้ว่าของเขาก็โหดใช่เล่น มันมีดวงเว้ย ไปนั่งบนปูเตะ ปับ ต่อยมาตี โบ๊ะเบ๊ะ มันทองระเบิด ตูม ครับ คุยกับยายครับ โอเคถึงเวลา ตายของด้วงแล้ว ตายซะสามตัวน่ะ เฮ้ย ซุปเปอร์ดาร์กรอด จะรสอร่อยใส่บิทคิง ตายเลย เออเหลือสองตัว ให้หน้ากะวัน ปับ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  นี่สี่ครั้งครับเกือบห้าไป ดวงมา แน่ รับรางวัล ศึกดวล ท้าดวลปีศาจก่อน อืม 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 ดูห้าแสน ตัวนี้ สองแสนหรือเปล่า ตัวตัวแรกก็ แสนว่ะ เฮ้ยแสนห้าหมื่นอืม เสร็จ <laughs> เสร็จ ตอนนี้เราเป็นฮีโร่ด้วยเลย What the fuck อืม เฮ้ยนี่ฮีโร่เหรอวะ อืมได้แค่นี้เลย อุ้ยเราพลังน้อยกว่าว่ะ นิดนึง ตุ้ม คลิปนี้จะต้องชื่อว่าอะไรเดีย ท้าแข่งศึกดวลปะ อืมไม่แน่ไม่แน่ อืม อือ ตายไปดิ ดวงมันฮุกอจูรา ตายแล้วนั่นน่ะไม่ต้องถามไอ้นั่นไงตายแล้วจะพูดชื่อพอดีราชานั่นฟ้า บับ เหลือแต่ด้วงครับแถวหน้า เหลือด้วงกับกบของผมก็ตายไปสอง เฮ้ย เฮ้ยจะนับไหมวะเนี่ยมันติดด้วงนี่แหละทุกคน คือด้วงมันโหดอ้าว คอจีนาติก เฮียแล้ว ขอโทษสำหรับคำหยาบ โอเคไป โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อืมฮีโร่ พลังเก้าพันขอสู้หน่อย น้องอังใส่ไหม ใส่ไม่ได้ อืม อืมบนทองระเบิด ปรับ เหลือตัวเดียว นี่นอนถึกเนาะ ใหญ่หมดไหม เรียบร้อย <laughs> แดงไม้อะโถ มวย ตอนนี้แหละ เขากรอบเขียวผมกรอบม่วงตัวหนึ่งในทีม ไอ้บอลทอง เอออินเดียมากไหม เฮ้ยเดินตัวหลังด้วย เออบอลทองตาย เรียบร้อย บอลทองกูตายไหมเนี่ย ให้ตายไม่ตาย เรียบร้อย จังเร็ว อืม งี้สิ ตรงนี้ตรงนี้ อีกครั้งอีกครั้ง อืม โอ้มีฟูบุกิด้วย ไม่ไม่ไม่ อีนอนไม่ต้องใช้อันติ เออล้วงฟูบุกิไป ทำเรียบร้อย เหลือสองตัวแล้วรอดดาบมา ของอัง เนี่ย อีไออังผมจะเรียกมันว่าอังสั้นๆ หรือใครจะเรียกอีไอรอนก็ได้ เรียบร้อย แรงอัพอืม นี่ที มาสู้ ปีศาจเมื่อไหร่เราก็มาสู้ฮีโร่ โอเค บอลทองระเบิด ใครตายเปล่า ไม่มีใครตาย เออล้วงบอลทองเข้าไปอืออืออือเรียบร้อย เฮ้ย โอ้โหรอดสามทุกคน มีโล่ด้วยเยี่ยม คุณบูกิมีโล่ด้วย บอลทองระเบิดอืม อืม ล้วงไปดิ ปับ ปับตายแล้วมึง ปับปับปับ เรียบร้อย อืม รับรับ โอเค ลองดูพี่พาด อืมบนพลังงานตู้ม ไอ้จินัทเฮ้ย ปับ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  เชือดราชสีห์ เรียบร้อย ชนะแล้ว บนพลังงาน ชนะแล้ว อืมโอเค หืม นี่ปีศาจเลย มันกินนัดไป เออกินนัดพลังเยอะกว่า ใช้คอด้วย อ๋อ ขาดสาย อะไรอะ อาวุธเหรอ <laughs> ใส่กลับได้ไหม ใครอยู่กว่ากบกับตอนนี้ กบหมดกว่าสองหน่วยเลย อ่าใส่กบใส่กบ โอเค ไป วัคซีนระทึก นี่เกมกันชุบด้วย มาแล้วครับลูกกระจก <laughs> เออหิวจะหิวเพื่อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหิวจีน็อตเอ้ยจีน็อตบ้าอะไรจีน็อต โดดแทงไปดิ หนึ่งสองสาม สามเออใช่ อืม เรียบร้อย อีกสักตาไหม รับของรางวัล ไม่ตัด ดูตัวนี้เดี๋ยวตัดคลิปมาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้ว เรียกสมุนมา หมุนพลังงาน ทีเดียวครับ ช่วยได้จะ ปรับ คอมบุ สาหร่ายล้างบ้าง โดดไปแทง กิกกี้ยิง อ๋อไม่ กิกกี้ยังไม่ได้ยิงบิทคิงไล่โจมตีแล้ว ตื้อ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม